เดี๋ยวกูสุ่มเลขก่อนวันนี้เลขอะไรเป็นเลขดวงดีของโอ
โอเคโอเคโอเค
เก้าเก้าเก้าเลขเก้าเปิดกล่องที่เก้า
เก้าเหรอ โอเค โอ้
ตัวเคแล้วเบี่ยงซ้ายไปหน่อยเบี่ยงซ้าย มันจะเบ้ซ้ายไง
อ๋อ
เคมันจะเบ้ซ้าย
โอเคพี่ซ้ายอ่ะ ไปครับผม
ต่อไป โอ้ยไม่เอามีดนะไม่อยากได้มีดไม่อยากได้มีดไม่เอา
อ๋อไม่เอาเหรออ๋อไม่เอาก็ได้ไม่เอาก็ได้ไม่เป็นไรไม่เป็น
ไม่เอาไม่เอา
นี่ไง
โอ้ย StatTrak ด้วยโอ้ย
StatTrak นะเว้ย
Factory New เนี่ย
เฮ้ย skin สีสวย
เอ้ย
เออสวยสวย
ราคาขึ้นแน่
เหมาะกับมึงเลย
อยากได้มานานแล้วอันเนี้ย โห สวยมากเลยอ่ะ อุ้ยมาแล้วว่ะ
เวลาลูกซองลูกซองลูกซองปืนโปรดมึงไงโอ
ไม่เอาไอ้เหี้ยมาหาเหี้ยอะไรอ่ะ
ลูกซองแดงด้วย
อันนี้ปืนกลอันนี้ปืนกลเลยกู
อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ๆโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เห็นว่าปืนกล
โอ้โหปืน
โอ้
ปืนกล
เอ้ยไอ้
กลจริงด้วย
โหย
เชี่ยอันนี้กูก็มี
ยิงโอตัวโอเนี่ยโกตัวโอเนี่ยโกตัว
ตัวโอไงตัวโอไงเชี่ยชื่อมึงไงชื่อมึงไง
เฮ้ยตัวโอ
โอ้โหเออโอ้โห
โอแรกเลยโอแรกเลย ไป
นี่
เหี้ยแต่ถ้าโอติดอะมันไม่ดี
โอนแรกเดี๋ยวเปิดเสร็จไอ้เหี้ยเอาไปขายกินโอเลี้ยงเลยเหี้ยปืน
<laughs> หวย
ไอ้แก้วหนึ่งพอดี
อุ้ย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 
เฮ้ยโอ้ย
โอ้
โอ้โห
เชี่ย
โหนิดเดียวนิดเดียว
มันไม่มาให้กูวะ
เกือบแล้วว่ะเหี้ย
มาแล้วส่งดีแล้วส่งมาแล้วส่งมาแล้ว
ส่งเริ่มมาละเปิดแบบให้มันตั้งตัวดิเหี้ยมัน
มาเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เติมเข้าไปอีก10,000ดิเติมเข้าไปอีก10,000โอ้ย
ตั้งตัว
จริงๆกูจะกดเปิดนี่แล้วกูหลอกแล้วกูหลอกแล้วกูหลอก
ธุรกิจ นี่หลอกระบบไอ้เหี้ยนี่หลอกระบบ
เอ้ยสามทีสามทีสามที
อะไร นี่ยังไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้
อีกสักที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 นี่ไงแล้วกูหลอกแล้วกูกดเลย
นี่ไม่ทันตั้งตัวไม่ทันตั้งตัว ไอ้เหี้ย แล้วม่วงมาเลยม่วงมาเลย
โอ้โหอยากได้ AK มานานแล้วเว้ย
โคจากกูบอลสีป่าวะ
โอ้นี่สวยเนี่ยดูดิลายไทยด้วย
แล้วกล่องที่อะไรแล้วกล่องที่ห้าป่ะ
เดี๋ยวลืมนับไหนนับดิเหี้ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อ่า
มึงไม่มานับว่ามึงได้อะไรมาบ้างแล้วอะ
เก้า เออห้าห้าห้า
เออมึงโง่จริงๆนะมึงเรียนเข้าโรงเรียนทำไมเนี่ยไอ้เหี้ยมึงไปโรงเรียนเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ยกี่อันเนี่ย
คุยเอแบกเสียหมดเลย เอแบกแม่งเสียหมดเลยเหี้ยผลิตคนอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ไม่กูกลัวมันโกงกูไงกูก็ไอ้นี่ไว้ก่อน
อ๋อ ว่าแล้วเชียวไอ้เหี้ยนักธุรกิจมันต้องอยากเชื่อตัวเองดีกว่าเนาะ
เออใช่ใช่
โอ้
คุยเกมไป
แม่ซื้อก็บอกว่าทั้งหมดวันเนี้ยได้แดงอันหนึ่ง
อ๋อ
มีดไม่ได้น่าเสียดายแต่ได้แดงอันหนึ่ง
โอ้ยน่าเสียดายน่าเสียดายไป
ไฟเซเว่นโง่ๆเนี่ยไอ้เหี้ยสวยตรงไหนอะ
สวยนะ เออจริงจริงโอ้ยที่นี่สวยยังไงวะ
ราคาก็ขึ้นละ
โอ้โหไม่สวยอะดูดิ
เออ
สวยเลย
ไอ้อันสุดท้ายเหี้ยไม่รู้ question mark เลยกูจะรู้ไม่ให้เหี้ยอะไรอะโอ้
เออ เออ
โอ้ฟาร์มาสฟาร์มาสสวยจ้าฟาร์มาส
หลอกลวง
ไหนไหนไหนฟาร์มาสโอ้โห
แรกสวยจ้า
ประมาณแรกอะ
สวยจริงสวยจริงอันนี้อยากได้เลยอันนี้อยากได้
ถ้าจะได้สัก10
โอ้โห
อันเลยอะ
เอาไม่เอาไม่เอา
skin มันคงไม่ให้หรอกเนาะ
เฮ้ยไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะ
ไอ้
test มิว
เฮ้ยต่อไปนี้เก้าอันที่เก้าโอ้โห
test นี่เก้าแล้วอืม มาแล้ววะ
กดเปิดกล่องแล้วก็เลือกกล่องที่เก้าเหมือนกัน
โอเคเปิดดอกที่เก้า
ทุกอย่างทุกอย่างเป็นเก้าหมด
โอเคโอเคโอ้ยอันนี้เลยอันนี้เลย
ก่อนสุดท้าย
รอเก้าด้วยอย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกด
โอเคโอเคนับก่อน
เก้าวิ
เฮ้ยรอเก้าเลยเหรอ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแปดแปดครึ่ง
แปดที่หายเหี้ยเร็วดิ
เก้าแล้วเก้าแล้ว
โอ้โหไปเลย
ไปกันเลยไปกันเลย
เนี่ยสันเสริญพระบารมีละเพื่อนกูยืนกด
เนี่ยบารมีรอเก้าดูบารมีรอเก้าพวกมึงดูกันไว้พวกมึงดูกันไว้บารมีรอเก้า
โอ้ พ่อหลวง
โอ้ย
กูอย่างโง่ไอ้ยี่บารมีรอ
สวยเลย กูออกไปปรับเมาอ่ะ
I'm feeling lonely. 그 말이 끝대고 말해줘요, honey.
다시 crying in my room 숨기고 싶어.
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งมา <laughs> แม่งมาเพื่อออกเลยไงวะไอ้สัส
กูนี่แหละ
ไม่เพื่อนอีกคนนึงอ่ะ
ก็ไอ้เหี้ยนั่นแหละ
เหี้ยอะไร
ไอ้เหี้ยนั่นแหละเป็นคนออก
ไอ้กูนึกว่า
ไอ้เหี้ยโอ้อะไรเป็นคนออก
ไอ้เหี้ย
ตัวเดียว
เป็นคนออกไปเปลี่ยนเมาส์เปลี่ยนคุยไม่รู้
ก็กูบอกแล้วบอกไปปรับเป้าแป๊บนึงนี่มันปรับเป้าในเกมได้ไหนอะ เข้าน้ำนึงนะเข้าน้ำนึง โอ้ย
เออเอาเข้าน้ำอยู่
โอ้ยลงท้องไปเยอะ
แล้วมันตกตึกไอ้มันตกตึกดาวอะ
ได้
ได้
ลอง
อุ้ย
โอ้
กูว่าแล้ว จริง ไอแผ่นตรงไหนวะ โอเครู้แล้ว
โอ้ลูกซองโอ้โห my god
ไม่เอาไม่รู้
ลูกซอง
กูไม่รู้เลยว่ามันจะมีมุมตรงไหนได้บ้างไอ้เหี้ย แล้วไม่สโผล่มาจากเหลี่ยมแบบซอกนั้นอะ
แกหัวแตกละ กูสเต็ป
เนี่ยบอกแล้วไม่เก็บเสียงเลย
ไม่สนใจไอ้เหี้ย
เนี่ย
ที่
ฉันอัพเนิร์ด
พูดเยอะเดี๋ยวกูยิงแม่งอ่ะ
เออยอมแพ้ไหม
ไม่ยอม
ยอม
เอาเดี๋ยวโหวตเตะก่อนให้แม่งโดนแบนให้แม่งโดนแบน นี่ด่าเพื่อนกู ให้แม่งโดนแบน โหวตเตะไปเสียงโดน cooldown ด้วยเกมเฮียเนี่ยมันดีจริง
ทางไหนวะ เข้ามาแล้ว
ตัวโลตาย
โอ้-81 -81ตัวเลย
ตายน้ำกัน
จะเอาไปไหน
โอ้โหไอ้เหี้ยนี่ยังสู้มันไม่เสร็จอีก
มันไรคามัน รอด
ไอตัวในไซด์-81ถ้ามันยิงตัวนี้ไม่ได้
ไอ้เหี้ยมัน200ปิงเหี้ยนักหนาวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ก็มันจะอวดเดี๋ยว200ปิงก็กูยังยิงยังชนะ
ใช้หน้าปิงไอ้เหี้ย
ขี่โม
ไอ้ผมโดดตรงบันไดกูดูเองกูจะหักดู
อะไร
เกมอ่ะ
โยก
ไปเลยอ่ะไอ้สัตว์กระแดกลูกซองไปดิ
โยกทางไหน23ตัวนึง
บันได
นั่นแหละตัวนั้น23ไอ้เหี้ยกูคิดว่ามันตาย
ตรงกู
เคลียร์ตรงนี้ก่อน
โดดไปโดดไป
เอ้โดดมาแล้วว่ะ ครับไอ้เหี้ยตกตึก
He gonna is
จะทำได้หรือเปล่า
ได้ไหนฮะ
I'm feeling lonely 그만 끝대고 말해줘요 honey. 다시 crying in my room 숨기고 싶.